เมื่อไหร่จะรักเชลยใจตอนที่15แล้ววันนี้มันก็เป็นวันที่แม็ก โจและแซมต้องเดินทางไปพบลูกค้าที่เขานัดเอาไว้ ซึ่งมันทำให้เอียนรู้ว่าเจ้านายอยากจะให้เต๋อไปส่ง เขาจึงจับมือของเต๋อเดินตามเจ้านายไป เต๋อเองก็ไม่รู้จะ บ่ายเบี่ยงยังไงจึงได้แต่เดินตามไปเงียบๆ และเดินไปส่งที่เรือ มันทำให้แม็กรู้สึกดีที่มีเต๋อเดินตามมาส่ง เอาละฉันจะไปแล้ว ดูแลตัวเองให้ดีจ้ะ แม็กเอ่ยพร้อมกับมองหน้าของเต๋อ แต่เต๋อกลับไม่ตอบ มันทำให้เอียน มองหน้าของเต๋อสลับกับเจ้านาย เจ้านายไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมจะดูแลคุณดื้อเป็นอย่างดี งั้นฉันไปนะ แม็กเอ่ยลาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับมองหน้าของเต๋อ เต๋อได้แต่ยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะหมุนตัวเดินกลับเข้าบ้านไป โดยที่แม็กยังไม่ทันขึ้นรถด้วยซ้ำ มันทำให้เอียนได้แต่หันมายิ้มแห้งๆให้กับเจ้านาย เจ้านายครับ รีบไปรีบกลับนะครับ ทางนี้ไม่ต้องห่วง รับรองได้ ผมจะไม่ให้ใครเข้าใกล้คุณดื้อเลย เอียนตอบอย่างรู้ใจ ก่อนที่แม็ก จะกระโดดขึ้นเรือไป และเขาก็ได้เดินตามเต๋อมาภายในบ้าน พอเข้ามาในบ้านก็เจอพี่ใส กับเสือนั่งรออยู่แล้ว ได้แต่คิดภายในใจ มาทำไมกันเนี่ย มากันตั้งแต่เช้าเลย เฮ้ย เสือพอจะอ่านความคิดของเอียนออก เขาจึงเอ่ยขึ้น คือวันนี้พวกผมคือผมกับคุณพี่ใส จะเดินทาง ไปนอกเกาะนิดหน่อย หวังว่าพวกคุณจะอยู่กันได้นะครับ อยู่ได้สิ ทำไมจะอยู่ไม่ได้ล่ะ เอียนเอ่ยขึ้น และชำเลืองมอง ก็อะไร ฉันกับพี่ลีอ่ะ ฝีมือก็ไม่ใช่จะดูถูกกันง่ายๆนะ ปกป้องคุณดื้อได้อยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้น เราสองคนก็หายห่วง พี่สายเอ่ยขึ้นพร้อมกับชำเลืองมองลี ลีได้แต่ มองนิ่งๆ พอรู้ว่าพี่สาย กำลังไปหาของมาให้กับเขาก็คือแร่เพชรดิบ ซึ่งเขาเองก็อยากตามไป แต่ว่ามันไปไม่ได้ เพราะเขาต้องอยู่ดูแลเต๋อพร้อมกับน้องชาย ซึ่งถ้าเขาปล่อยเอียนไว้กับเต๋อนั่นแหละ คือหายนะชัดๆ ซึ่งเขาเอง ก็เสียดายและใคร่อยากจะรู้ตามพี่สายไป แต่มันก็ทำไม่ได้จริงๆ ผมจะมาอีกทีในช่วงเย็นนะครับ และอาหารก็ไม่ต้องทำนะ เดี๋ยวผมจะให้คนจัดเตรียมมาเลย พี่สายเอ่ยขึ้นก่อนที่จะลุกไป เสือเองก็เช่นกันตามเพื่อนก่อนจะชำเลืองมอง มาที่เอียนใจหนึ่งก็นึกเป็นห่วง เพราะคราวที่แล้ว เอียนก็เดินเข้าไปในป่าหลังเขา เดินตามไป และคิดว่าคนที่เดินตามไปเป็นเขา มันทำให้เขารู้สึกเป็นห่วงเอียน เพราะเอียนดูเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ และเขาก็ไม่เคยพูดหรือบอกอะไรเอียนให้เข้าใจ เพราะเกรงว่าเอียนจะไม่เข้าใจและก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเขาเป็น จากนั้นเอียนก็จูงมือของเต๋อเข้าไปในห้องพร้อมกับมอบมีดเล่มหนึ่งซึ่งมันเป็นมีดที่เสือให้เขามา อ่ะผมให้คุณ มีดอะไรอ่ะมันเหมือนกับ เห็นในเสือนั่นบอกว่าเป็นมีดหมอ อ้าว คุณเสือให้นายนายมาให้ฉันมันจะดีเหรอ เต๋อเอ่ยขึ้นเพราะรู้สึกว่าไม่ควรรับของสิ่งนี้จากเอียน รับไปเถอะ ผมได้มาใหม่อีกเล่มนึงแล้ว ผมคิดว่าที่เนี่ยมีอะไรแปลกๆคุณเต๋อต้องระวังตัวไว้นะครับ ผมเนี่ยเจอบ่อยโดยเฉพาะที่บ้านของนายเสือแล้วก็ป่าหลังเขานั่น จริงเหรอ ฉันว่าฉันก็เห็นนะ ฉันเห็นแสงแวบๆอยู่ตรงชายป่าด้านนู้นน่ะ ที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านพักเราอ่ะ จริงเหรอครับคุณดื้ออยากไปดูให้เห็นกับตาใช่ไหมครับ เต๋อพยักหน้าเพราะเขาเองก็อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่ผมว่าตอนนี้อย่าเพิ่งไปเลยดีกว่านะครับ ขอความกรุณาเถอะครับคุณดื้อตอนนี้เงินในกระเป๋าของผมแทบจะไม่มีติดกระเป๋าแล้วครับ ถ้าเจ้านายของผมรู้ว่าผมพาคุณดื้อไปที่ชายป่านั่น มีหวังทั้งโบนัสทั้งเงินเดือนผมไม่เหลือแน่ๆเต๋อได้แต่หัวเราะออกมาพร้อมกับยิ้ม ก็ได้ ฉันจะรับของของนายไว้ก็แล้วกัน แล้วฉันยังไม่ไปที่นั่นตอนนี้ก็ได้ แล้ว พี่ลีเอาแหวนมาให้หรือยังครับ เต๋อพยักหน้าเขาได้แหวนมาจากลีมันเป็นแหวนเพชรที่ลี ได้ก้อนเพชรดิบมาทำและแจกให้ทุกคนแม้แต่แม็กก็ยังได้ใต้แหวนมีชื่อสลักอยู่ทุกคน ซึ่งนอกจากลียังทำมาเผื่อทุกคนแล้วเขายังทำมันขึ้นมาอีก 2-3 วง ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะมอบให้ใครอีกบ้างเขาได้แต่ทำเก็บไว้อย่างนั้นและทำเป็นเครื่องประดับอีกหลายชิ้นซึ่งมันเป็นเข็มกลัด แล้วก็สร้อยคอ และก็กำไลข้อมือซึ่งที่เขาทำก็เพื่อว่าในอนาคตของพวกนี้มันอาจจะเป็นที่พึ่งพายามในเขาทุกยากก็ได้แล้วเขาก็ต้องนำมันมาขาย ซึ่งเต๋อดีใจมากนี่เป็นแหวนเพชรในชีวิตของเขาวงแรก และไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมี เต๋อรู้สึกเกรงใจลีเหมือนกันตอนที่รับมันมาแต่ลีขยันขยอเขารู้สึกว่า ลีให้เขามากเกินไป มากยิ่งกว่าคนที่เป็นคนบงการจับตัวเขามาซะอีกหมอนั่นไม่เคยให้อะไรเขาเลยนอกจาก คำพูดข่มขู่และกำจัดอิสรภาพเขาอีก และวันนั้นมันทำให้เขารู้สึกดีเป็นอิสระอีกครั้งเขาละเอียนพร้อมกับลีออกมาเล่นน้ำที่ชายหาด นั่นว่าดีแล้วแต่มันมีดียิ่งกว่าเมื่อพิสัยให้คนนำของสดที่ได้มาจากทะเล มาให้ลีพร้อมกับเครื่องดื่มมันทำให้พวกเขาดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน ดำผุดดำว่ายอยู่ในทะเล โดยมีสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองเต๋ออย่างไม่วางตา นั่นก็คือทาอิน วันนี้เขารู้ว่าไอ้ฝรั่งคนเมืองนั่นมันเข้าเมืองไปแล้ว คืนนี้มันเป็นโอกาสที่ดีและเหมาะ ที่เขา จะบุกเข้าไปในบ้านหลังนั้น เพื่อได้เข้าใกล้และบอกความรู้สึกกับเต๋อสักที ในขณะที่เขากำลังมองอยู่นั้น เขาก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่าง นั่นก็คืออาคมของเสือ เสือกำลัง มาที่บ้านหลังนี้ มันทำให้เขาต้องหลบไปก่อน เพราะเกรงว่าเสือ จะรับรู้ว่าเขาอยู่บริเวณนี้ เสือที่เดินมากับ พิสัย เขาตั้งใจจะมาทานอาหารนี้ที่นี่ กับเห็นสามหนุ่ม ตอนนี้กำลังกึ่มๆ หน้าแดงๆ เขาก็ได้แต่ยิ้ม เป็นไงบ้าง ชอบที่ของที่ผมส่งมาไหม พี่สายตั้งใจจะถามลี แต่ลีกลับไม่ตอบ เอียนจึงตอบแทนพี่ชาย ดีเลยมากพี่เขย สุดยอดไปเลย อย่างนี้เจ้านายไม่อยู่ ผมขอแบบนี้ สัก 2-3 วันเลยนะครับ ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เสือได้แต่มองชำเลืองมองไปยังเพื่อนของตัวเอง ซึ่งนี่ทำคะแนนน่าดูเลย ส่วนเขานี่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเช่นกัน พี่ว่าเย็นแล้ว เราเข้าไปในบ้านกันเถอะ ที่เอ่ยขึ้นเพราะรู้ตัวเองว่าเสื้อผ้าที่สวมใส่ตอนนี้ เปียกลู่และแนบไปกับลำตัว เช่นเดียวกับเอียนและเต๋อซึ่งเขาก็ไม่อยากให้ทั้งสองคนเห็นเขาทั้งสามคนในสภาพนี้ ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้มองตรงๆ แต่เขาก็มองอยู่ดีนั่นแหละ ยิ่งเต๋อดูน่ารักกว่าใครๆ ขนาดตัวเขาเองยังมอง นี่เขากำลังรู้สึกหึงหวงพี่สายหรือเปล่า ลีได้แต่สงสัยตัวเองเหมือนกัน แต่ก็ไม่ชอบสายตาของเสือที่มองน้องชาย เขาส่งสายตาดุน้องชายก่อนที่จะให้น้องชายขนของกลับเข้าไปในบ้าน ซึ่งเอียนเอง ก็รู้สึกเคืองๆเพราะยังอยากเล่นน้ำอยู่ ส่วนเต๋อก็ได้แต่ทำตามอย่างว่าง่าย เพราะรู้ว่าเอียนทำตามหน้าที่เขาจึงช่วยกันขนของกลับเข้าไปในบ้าน โดยมีเสือและปีศาจช่วย พอเข้าไปในบ้านทั้งสองหนุ่มก็นั่งรอที่โต๊ะอาหารหลังจากที่สามคนแต่งตัวอาบน้ำเสร็จแล้ว บอกเลยว่าตอนนี้อาหารได้ถูกจัดเตรียมไว้มากมาย ซึ่งลี ได้แต่แปลกใจพี่สายพาคนมามากมายขนาดนี้ เหมือนกับจะมาล้อมจับใครสักคนหนึ่ง ทำไมถึงพาคนมาเยอะขนาดนี้ล่ะ อ้าว ก็พ่อครัวจากในเมืองทั้งนั้นแหละมาทำอาหารเนี่ย เฮ้อแล้วไป นึกว่าจะ เอามาเฝ้าคนที่นี่ซะอีก ทำได้เหรอ แล้วให้ทำหรือเปล่า นายจะบ้าหรือไง ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก แค่ฉันกับเอียนนี่ก็เอาอยู่แล้ว อ่ะ ตามใจ เต๋อได้แต่นั่งทานอาหารเงียบๆ คู่หนึ่งก็แฟนคุยกัน อีกคู่หนึ่งก็เหมือนว่าจะทะเลาะกันแทบจะตลอดเวลาในการทานข้าวแล้วคุย แต่ก็คุยกันได้ ซึ่งเขาเองก็รู้สึกงงๆ หรือว่าสองคนนี้จะมีใจตรงกัน เฮ้อนั่งอยู่ตรงนี้กำลังจะเป็นกอขอคอเขาหรือเปล่านะ เต๋อได้แต่คิดในใจ พอทานอาหารเสร็จทุกคนก็มานั่งเล่นกันต่อ และเต๋อเองก็คิดว่าตัวเองคงจะไม่ควรอยู่ตรงนี้แล้วมั้ง ดูเหมือนสองคู่นี้จะเข้ากันได้ดี อีกคู่หนึ่งก็คุยกันไปทะเลาะกันไป อีกคู่หนึ่งก็ดูเอาอกเอาใจจนออกนอกหน้า เฮ้อ เมื่อไหร่เราจะมีแบบนี้มั่งนะ เต๋อได้แต่คิด ผมขอตัวก่อนดีกว่านะครับ พอดีง่วง เต๋อง่วงเหรอครับ ให้ผมเดินขึ้นไปส่งบนห้องไหม เยี่ยนเอ่ยขึ้นทำท่าจะลุก โอ้ไม่ต้องหรอก แหม ห้องแค่นี้เอง ต้องไปส่งอะไร นายอยู่คุยเป็นเพื่อนคุณเสือไปเถอะ เห็นไหม คุณดื้อง่วงแล้ว นายกลับไปได้แล้ว เยี่ยนหันมาไล่เสือ มันทำให้เสือได้แต่ยิ้ม เฮ้อ พี่สายมีคนไล่เราแล้วล่ะ เสือหันไปถามเพื่อน ก็เขาไล่นายไม่ได้ไล่ฉัน ความจริงอ่ะ น่าจะกลับได้แล้วนะ ลี่เอ่ยขึ้น มันทำให้เสือถึงกับหัวเราะออกมาเสียงดังลั่น มันทำให้พี่สายหันมามองเพื่อนตาขวาง ทำปากมุบมิบบนพูดอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเสือเองเขาเข้าใจอยู่ว่าเพื่อนเขากำลังให้พรอยู่นั่นเอง กลับก็ได้ฝันดีนะ เดินไปส่งหน่อยสิ พี่สายเอ่ยขึ้นทำให้ลีได้แต่พยักหน้านิดหน่อย ก่อนจะเดินออกไปส่งพี่สายที่หน้าบ้าน อ้าว แล้วเราล่ะ มานั่งอยู่ทำไม เดินไปส่งฉันด้วยสิ โอ้ย ตอนมายังมาเองได้เลย ตอนกลับนี่ก็ต้องไปส่งด้วยเหรอ โอ้ยไร้สาระ เอียนพูดพร้อมกับเดินหนีเข้าห้องตัวเองไป มันทำให้เสือได้แต่มองตา เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวจะทำให้ได้นอนเลยดีกว่ามั้ง เสือได้แต่เอ่ยอาฆาตแต่ไม่คิดที่จะทำอย่างนั้น ก่อนที่จะเดินตามเพื่อนออกไป ส่วนทางแม็ก ไม่รู้อยู่ๆ เกิดคิดอะไรขึ้นมา เขาไปพบลูกค้าแค่รายเดียวเท่านั้น ก็ทำท่าจะขึ้นเรือกลับมาทันที ทั้งที่ตอนเช้ามีนัดกับลูกค้าอีกรายหนึ่ง มันทำให้แซมกับโจ ที่เพิ่งไปเดินห้างมา ซื้อของของตัวเองและตามที่แม็กสั่งจนเยอะแยะไปหมด ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันไม่คิดว่า แม็กจะไปเช้าเย็นกลับขนาดนี้ กลับเลยเหรอครับเจ้านาย กลับติจะอยู่ทำไมก็พบลูกค้าแล้ว แต่ตอนเช้าเราเช้าก็มาใหม่สิ แม็กเอ่ยขึ้นพร้อมกับ สั่งลูกน้องให้ขนของตามเข้ามา ซึ่งของสิ่งเหล่านั้นเขาก็ซื้อมาฝากเต๋อทั้งสิ้น โดยให้โจเป็นคนไปเลือก และโจก็ได้ซื้อของ ให้กับแซมตามที่เขาเคยสัญญากันไว้ก็คือของใช้จำเป็นส่วนตัวในชีวิตประจำวันที่เหมือนกับของเขานั่นเอง และในที่สุดแม็ก กับลูกน้องทั้งสองคนก็เดินทางมาถึงเกาะ เขาก็โดดลงเรือและค่อยๆเดินเข้ามาในตัวบ้านชำเลืองมองไปที่ ระเบียงที่หน้าต่างเขาเห็นเงาผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่ระเบียงและเต๋อก็เดินวนไปวนมาและหายเข้าไปในห้องน้ำมันทำให้เขาโมโหมากที่ เต๋อพาผู้ชายเข้ามาไว้ในห้อง ไอ้คนนั้นมันเป็นใครกันเขาโมโหมากและต้องรู้ให้ได้จึงรีบเดินในที่สุดเขาก็เดินผ่านลีและเอียน ที่ออกมาต้อนรับทั้งสองคนดูแปลกใจเหมือนกันที่เห็นเจ้านายกลับก่อนเวลาที่ควรเป็นและมันก็เร็วมาก และเดินออกไปช่วยแซมกับโจถือของโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเจ้านายของเขาที่รีบร้อนขนาดนั้นกำลังจะไปไหนกันแน่ แม็กเคาะประตูห้องรัวๆเต๋อที่อยู่ในห้องน้ำก็รู้สึกตกใจจึงออกมาเปิดประตูพอเห็นแม็กเต๋อก็ยิ้มทันทีอ้าวทำไมกลับมาไวจัง แม็กไม่ตอบดันร่างของเต๋อขวางทางเขาอยู่ให้ห่างออกไปแล้วเขาแทรกตัวเข้ามาในห้องมันอยู่ไหนบอกมานะมันอยู่ไหนใครกันครับมันหมายถึงอะไร ไม่ต้องมาทำหน้าซื่อเลยมันอยู่ไหน แม็กพูดพร้อมกับเดินไปที่ระเบียงแต่ก็ไม่เห็นใครมันเป็นไม่ได้ไอ้หมอนั่นมันต้องอยู่ในนี้เขายังเห็นมันยิ้มให้กับเขา เขาเห็นใบหน้ามันอย่างชัดเจนทั้งที่มันก็มืดแล้วเขายังแปลกใจเลยว่าทำไมถึงเห็นหน้ามันชัด มันไม่ใช่คนที่คุ้นหน้าคุ้นตาหรือเคยเห็นในเกาะนี้ เขารื้อค้นตู้ทุกใบและใต้เตียงทำให้เต๋อได้จะเดินตามด้วยความงงๆแม้แต่ห้องน้ำแม็กก็ยังค้นคุณจะหาอะไรล่ะครับ หาไอ้ผู้ชายคนนั้นไงคนที่นายพาเข้ามาในห้องฉันไม่น่าให้โทรศัพท์นายมาใช้เลย นี่ติดต่อพาให้ใครมาที่นี่ไม่มีนะครับผมอยู่คนเดียว เต๋อพยายามอธิบายเพราะเขาอยู่คนเดียวจริงๆมันจะมีใครอยู่ในห้องเขานั่นเหรอเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเต๋อเองก็ไม่รู้จะอธิบายให้แม็กเชื่อยังไง ไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้นฉันไม่เชื่อ ฉันเห็นมันกับตามันยืนที่ระเบียงนั่นมันยังส่งยิ้มให้ฉันอีก ฉันตาไม่ฝาดแน่ๆก็มันไม่มีจริงๆนี่ครับคุณก็เห็นอยู่ว่ามันไม่มี ก็ตอนนี้มันไม่มีก็บอกมาสิว่าเอามันไปซ่อนไว้ที่ไหนฮะเอามันไปซ่อนไว้ที่ไหน นะตวาดเสียงดังลั่นพร้อมกับจับหัวไหล่ทั้งสองข้างของเต๋อ พร้อมกับเขย่าแรงๆมันทำให้เต๋อรู้สึกโมโหขึ้นมาเหมือนกัน นี่เขาต้องการอะไรกันแน่เนี่ยมาคาดคั้นอะไร ในเมื่อมันไม่มีอะไรเลย ดูเหมือนแม็กจะไม่ฟังอะไรทั้งนั้น บอกมาไอ้หมอนั่นมันอยู่ไหนเอามันไปซ่อนไว้ที่ไหน หรือว่า ถ้าฉันไม่กลับมาก่อนเนี่ยฉันคงไม่เห็นอะไรดีๆแบบนี้คงไม่รู้ว่านายพาคนมาเสมิงสำราญในบ้านพักของฉัน ผมไม่รู้ว่า ผมจะพูดยังไงให้คุณเชื่อดีในเมื่อคุณเข้าใจอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณแล้วกัน อย่างนั้นก็แสดงว่ายอมรับสินะ ไหนๆก็ ฉันมาขัดขวางจังหวะอะไรของนายเนี่ย ฉันจะทำแทนไอ้หมอนั่นแล้วกัน นี่คุณจะทำอะไร เตอรู้สึกกลัว และเห็นใบหน้าของแม็ก ที่เริ่มเปลี่ยนไปมันเหมือนวันนั้นไม่มีผิดวันที่เขาถูกจับมัดอยู่ที่ทะเล มันทำให้รู้สึกกลัวเต๋อถูกผลักลงไปบนเตียงนอน ตามด้วยร่างของแม็กที่ตามประกบและสัมผัสทุกส่วน ซึ่งเต๋อเองรู้สึกกลัวมาก เพราะเขาไม่เคยเป็นฝ่ายตั้งรับมาก่อน เคยแต่เป็นฝ่ายบุกตลอด และดูเหมือนแม็ก ไม่ฟังไม่อ่อนโยน ทุกการกระทำของแม็กเต็มไปด้วยอารมณ์ที่โกรธเกรี้ยวและโมโหมาก ซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแม็กจะโมโหอะไรมากมายขนาดนี้ คืนนั้นทั้งคืนเจอ รับศึกหนัก ระบมไปทั้งตัว บอกเลยว่าแม็กจัดเต็มจัดหนักทั้งคืน มันทำให้เต๋อรู้สึกว่า ตัวเองกำลังตกนรกทั้งเป็น และต่อไปนี้เขาจะไม่ยอมญาติดีกับแม็กอีกแล้ว ถ้ามีโอกาสเขาก็จะหนีแน่นอน ส่วนทางด้านแม็ก เมื่อผ่านศึกไปแล้ว ตอนนี้เขารู้สึกสบายใจ และก็รู้สึก ใจเย็นขึ้นมา เขานั่งเพียงหัวเตียง โดยมีเต๋อนอนอยู่ข้างๆหันหลังให้กับเขา เขาเอื้อมมือจะไปแตะเนื้อต้องตัวเต๋อ แต่ก็ต้องชะงักและหดมือกลับมา บอกเลยว่าถึงแม้จะใจเย็นลง แต่ก็ใช่ว่าจะหายโกรธ เขารู้ตัวว่าเขาทำรุนแรงกับเต๋อมาก บอกเลยว่าเนื้อตัวของเต๋อ มีแต่รอยบอบช้ำ ซึ่งมันทำให้เขา ต้องลุกออกจากห้องแล้วไปเคาะประตูห้องของโจ และแซมเพื่อมาดูเต๋อ เมื่อเต๋อเห็นว่าสองหนุ่มเข้ามาในห้องก็รู้สึกอายเข้าไปใหญ่ เพราะเนื้อตัวของเขามีรอยจ้ำๆแดงๆไปทั้งตัว ซึ่งอาการแบบนี้มันทำให้แซมกับโจ รับรู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่าง แม็กกับเต๋อ เจ้านาย ดูแลหน่อยแล้วกัน แม็กพูดก่อนที่จะเดินออกไป ทั้งสองคนมองหน้าของเต๋อ เต๋อรู้สึกอายมากจนไม่อยากมองหน้าใคร ไม่ต้องอายหรอกครับ พวกผมเข้าใจ เข้าใจเหรอ พวกนายจะไปเข้าใจอะไร เต๋อได้จะพูดแค่นั้นแล้วก็เงียบไป ปล่อยให้แซม สำรวจเนื้อตัวแล้วก็ทายาให้ ถึงแม้จะรู้สึกเขิน แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ช่วยออกไปด้วยครับ ผมอยากอยู่คนเดียว เต๋อเอ่ยขึ้น เมื่อแซมทำแผลให้เขาเสร็จแล้ว ทั้งคู่ก็ได้เดินออกมา มันเกิดอะไรขึ้นแซม ทำไมคุณแม็กถึงได้ทำกับคุณดื้อขนาดนั้น ฉันเองก็ไม่รู้ เราก็รู้เหมือนกันนั่นแหละ ว่าอยู่ๆคุณแซมก็ขึ้นมาบนห้อง แถมยังไม่ยอมลงมาอีก ก็ฉันบอกแล้วว่าให้นายขึ้นมาดู นายก็ไม่ขึ้นมา แล้วจะให้ขึ้นมายังไงล่ะ ขนาดเจ้านายอะ ไปทำงานแค่วันเดียวทั้งๆมีกำหนดตั้ง 2-3 วัน รีบกลับมาอย่างนี้แสดงว่าเจ้านายคงอยากเจอหน้าคุณเต๋อ ใครจะไปคิดว่า จะมาเจอสภาพอย่างนี้ ฉันว่ามันต้องมีสาเหตุแน่ๆ แต่ฉันจะไปถามเจ้านายเอง แซมเอ่ยขึ้น พร้อมกับเดินไปในห้องของแม็ก แม็กมองหน้าของแซม เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมคุณถึงได้ทำรุนแรงกับคุณดื้อขนาดนั้น ความจริง น่าสงสารคุณดื้อนะครับ คนที่น่าสงสารน่าจะเป็นฉันมากกว่า เห็นหัวฉันไหม เห็นไหม มีขาวงอกออกมาหรือยัง แกรู้ไหม ว่าในดื้ออะไรของพวกแกเนี่ย พาผู้ชายขึ้นมาบนห้อง คนที่ยืนอยู่อาจจะเป็น ลีหรือไม่ก็เอียนก็ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ ฉันเห็นหน้ามันชัดมาก มันไม่ใช่คนในบ้านของเรา และอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้ใส่เสื้อ แม็กกัดฟันพูด มันทำให้เขาแค้นมาก ตอนนี้แซมรู้แล้วว่าเจ้านายของเขารู้สึกอย่างไรกับเต๋อ แล้วคุณดื้อว่ายังไง จะว่ายังไงก็ไม่ยอมรับนะสิ ฉันก็เลยต้องลงโทษในวิธีของฉัน แต่ผมว่าเจ้านายก็ทำเกินไปนะครับ นายว่าเกินไปเหรอแซม ฉันว่าไม่นะ ทำอย่างนี้ดีแล้ว จะได้ไม่กล้าทำอีก